Raptor แล้วก็ชุด Y นั่นเอง กว้างเยอะเหลือนี่คือหน้าตาของเครื่องยนต์ ทั้ง สอง แบบทั้ง สอง รุ่น Offset ลบสิบแปด ส่วนตัวนี้ Offset ลบยี่สิบสี่ หลายคนบอกว่า เฮ้ย มันแคบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับหมูอ้วนพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ และก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่ช่องฟอร์ดหมูอ้วนนั่นเอง รถด้านหลัง สอง คันนี้นะ บอกเลยว่าเป็นชุดแต่งที่ทุกคนกำลังรอคอยกำลังตามหานะ นั่นก็คือชุด Raptor แล้วก็ชุด Y นั่นเอง เป็น สอง ชุดที่ต้องบอกว่าเฮ้ยขายดีมากๆเลยนะ ทั้งอยู่ในแคปด้วยแล้วก็อยู่ใน สี่ ประตูด้วยทุกรุ่นสามารถแต่งกันได้ครับ แล้ววันนี้หมูอ้วนเอามาให้ดูนะ มีทั้งแคปเลยแล้วก็ สี่ ประตูนะครับสองคันด้านหลังคันนี้นะ มาเริ่มกันดูนะครับ ด้านซ้ายมือของหมูอ้วนเนี่ยจะเป็นรุ่นสปอร์ต สี่ ประตูครับ ใส่ชุด Y นั่นเองนะ ความหล่อเหลานะ โคตรเท่เลยนะดำดำดุดุคมคมดำดำดุดุคมคมแล้วในส่วนด้านนี้จะออกแนวหรูหรูหลาๆเป็นแบบ Raptor Raptor หน่อยๆ กระจังหน้าชุดกันชนนะครับ ใครชอบดัดแปลงก็จะเป็นทรงนี้ แต่ถ้าใครชอบที่จะแบบ ติดเข้าไปเลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องไปดัดแปลงก็ทรงนี้นะครับ แล้วแต่ละทรงต่างกันไหม แต่ละแบบต่างกันไหมมา เดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์กันก่อนนะ ในส่วนของเครื่องยนต์ต้องบอกว่าเฮ้ยเครื่องยนต์สองตัวเนี้ย เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะ แล้วเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันโดยที่คันนี้เป็นขับสี่ นะครับ แล้วก็คันนี้เป็น ขับสอง เออ แต่ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน Ford คือเขาออกแบบมาได้แบบ ลงตัวนะ กับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ ไบเทอร์ เอ้ยเป็น สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ ตัวเทอร์โบก็จะอยู่ด้านนี้ แล้วก็เป็นเทอร์โบที่ทำงานด้วยมอเตอร์นะ แล้วก็ในส่วนของฝาตัวนี้ก็จะเป็นฝาที่ระบายความร้อนได้เร็วมากๆ เป็นแผ่นโฟมนะฮะ ตัวนี้เป็นแผ่นโฟมก็คือจะเวลาเราจับเนี่ยนะครับ รถเพิ่งสตาร์ทเสร็จนะ จับไปได้เลยไม่ร้อนไม่เหมือนตัวเมื่อก่อนที่เป็นพลาสติก พอจับไปนะก็ต้องรีบจับหูแล้วนะ ในส่วนของตัวแอร์ก็เป็นแอร์ไฟฟ้าพัดลมไฟฟ้านะฮะ แล้วก็มีอะไรอีก มีข้างนี้ก็จะเป็นของเหลวนะพวกของเหลวน้ำยาเช็ดกระจก น้ำยาหม้อน้ำ น้ำมันเบรกนะฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านนู้นจะเป็นในเรื่องของแอร์แบตนะครับ แบตเป็น แปดร้อย ซี ซี เอ หรือ สิบสอง โวลต์นั่นเอง แล้วก็พอในส่วนของเรื่องตัว ไดชาร์จ พอแบตใหญ่นะฮะ ไดชาร์จก็ต้องใหญ่ด้วยเป็น สองร้อยสามสิบ นั่นเอง เหลือๆเลย นี่คือเครื่องยนต์ เทอร์โบเดี่ยวนะครับนะ แล้วพอมาดูในรุ่นของตัว แคปบ้างนะในส่วนของตัวแคปเนี่ย เครื่องยนต์ใกล้เคียงกันเลย ไม่ใช่ใกล้เคียงดิ เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน ต่างกันที่ระบบขับเคลื่อนฮะนะ ระบบขับเคลื่อนของตัวสปอร์ตเนี่ยก็คือเป็นขับสี่นั่นแหละนะ แต่หน้าตาเครื่องยนต์ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะแบต ไดชาร์จ ระบบแอร์ของเหลว หน้าตาเครื่องยนต์นะฮะ ช่องดูดอากาศตัวนี้ลุยน้ำได้ถึงแปด แปดสิบ แปดสิบมิลลิเมตร แปดสิบเซนนะต้องให้ตากล้องแอบบอกนะแปดสิบเซนนะครับก็ความสูงถ้าเทียบจริงๆก็เนี่ยพี่น้ำน้ำต้องท่วมขนาดเนี้ยถึงเอวอะนะฮะก็ถึงจะเข้าเครื่องยนต์นะครับแต่ถ้าอยู่ระดับนี้นะไม่เป็นไรนะครับไม่เข้าท่อ นี่คือหน้าตาของเครื่องยนต์ ทั้งสองแบบทั้งสองรุ่นสี่ประตูนะครับและสองรุ่นนี้สองคันนี้นะหมูอ้วนใส่ตัวโช้คค้ำฝากระโปรงไปให้ด้วยดูดิสบายๆพี่ๆจะปิดก็ดึงลงมาได้เลยไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับรับนิดนึงแล้วก็ปล่อยนะทั้งสองตัวปิดลงมาแล้วก็รับนิดนึงนะฮะเพราะว่าอะไรถ้าไปกดเนี่ยมันจะเกิดรอยลักยิ้มที่ฝากระโปรงด้วยมาในส่วนของไฟหน้าไฟหน้ายังเหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ ไฟหน้าก็เหมือนกันเป็นรูปตัว C แอล อี ดี นะครับจุดที่ต่างกันของตัวสปอร์ตแล้วก็ตัว XLS นะฮะก็จะเป็นในเรื่องของตัว ไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกตัวนี้พอใส่เป็นเรื่องของตัวแปลงเป็นหน้า Raptor แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหลอดได้เป็น แอล อี ดี เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ในเนี้ยมันจะเป็นขุ่นๆเป็น แอล อี ดี ทำเขาเรียกว่ามันจะให้แสงที่สว่างมากกว่านะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี นะครับแต่ถ้าเดิมๆของตัว XLS เนี่ยมันจะเป็นหลอดไส้ นี่นะเราก็ใส่ของดีๆเข้าไปให้พี่ๆนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างมาของตัวด้านข้างนะครับคิ้วล้อ คิ้วล้อ Raptor นะครับจะเป็นคิ้วล้อแบบบางสี่นิ้วแต่ถ้าเป็นชุด Y จะเป็นคิ้วล้อคิ้วล้อขนาดสี่นิ้วแบบนี้ สวยเนาะแต่ถ้าถามความชอบนะม้วนชอบแบบนี้เพราะว่าชอบสไตล์ล้อล้นๆแบบนี้แล้วนะมาในถึงของเรื่องตัวล้อกันบ้างตัวล้อถ้าใครชอบแนว บางๆไม่ต้องล้นมากๆนะนี่ offset ลบสิบแปดส่วนตัวนี้ offset ลบยี่สิบสี่ดูดิลายเดียวกันเลยนะครับ Big A Vampire ทั้งคู่คราวนี้แหละอยู่ที่ความชอบแล้วถ้าลบเยอะนะครับถ้าลบอันนี้ลบน้อยอันนี้ลบเยอะถ้าลบเยอะก็จะยิ่งล้นออกมานะแต่ถ้าบวกลดล้อมันก็จะยิ่งเข้าเข้าไปข้างในนะครับและในส่วนของยางสองแบบสองสไตล์อีกแล้วนะครับตัวยางตัวนี้เป็น เอ ที ครับสายเงียบสายหรูสายฟังเพลงชิลๆนี่ต้อง เอ ที ฮะเรียบๆดอกยางแน่นๆนะครับเป็นโอตานิสเปคยางก็จะเป็นสองเจ็ดห้านะครับสองเจ็ดห้า ห้าสิบห้าหายางง่ายนะและถ้าเป็น oversize นี่ oversize จะเป็น Crossleader นะฮะและตัวนี้เป็นยาง เอ็ม ที ฮะสามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าขอบยี่สิบครับดูดิใครชอบแนวไหนถ้าแนวนี้จะเสียงดังนะแต่ถ้าแนวนี้จะเงียบๆหน่อยแล้วก็ใส่ปีกนกเสริมเข้าไปครับปีกนกเดิมของตัว Ford เนี่ยมันจะเป็นปีกนกสองชั้นคราวนี้เวลาตั้งศูนย์นะมันตั้งยากเพราะว่ามันแคบใช่ไหมเราก็ต้องใส่ปีกนกแต่งเข้าไปก็เป็นของ วาย โอ เอ็น จี ส่วนตัวเนี้ย ฝั่งเนี้ยจะเป็นของตัว Profender นะครับแล้วก็ลูกหมากกันโคลงมันจะเป็นแท่งยาวๆอันนั้นก็ใส่เป็นของสั้นนะมามาดูในส่วนของตัว ภายในของแคปดีกว่าเพราะว่าในตัวสปอร์ตเนี่ยม้วนรีวิวไปเยอะแล้วอันนี้คือแคป XLS นะฮะราคาตัวรถเนี่ย เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันโอ้โห
เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่
นั่น <laughs> เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พันนะครับแล้วดูภายในดิ ภายในคือเหลือเลยนะมีเบาะหนังเบาะหนังอันนี้ไม่ได้ไม่ใช่มากับโรงงานนะตัวเบาะหนังเนี่ยหมูว่า แถมไปให้เลยนะเนี่ยแถมไปให้ เฮ้ยมันแคบ แล้วดูดิแคบไหมอ่ะ นั่งเหลือเลย หมูอ้วนน้ำหนักร้อยสามสิบสามสูงร้อยเจ็ดสิบนี่คือแคปนะฮะ สบายสบายหัวเหลือ แล้วก็ภายในเป็นเกียร์ออโต้ โหมดการขับขี่ สี่ โหมด หน้าจอทัชสกรีน โอ้โห เฟี้ยวจัดเลยอะ พวงมาลัยก็เป็นไฟฟ้า เลี้ยวง่าย คุมง่าย น้ำหนักเบา ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ก็เป็นหน้าจอ แอล อี ดี แบบ สีเต็มระบบ เขาเรียกว่าสี full screen แล้วกันเนาะ ได้ แอล อี ดี ด้วยนะ หน้าจอทัชสกรีน แอร์ไฟฟ้า แอร์ออโต้ มีที่ชาร์จ โอ้โห เหลือๆเลยอะ ถุงลม สาม จุด ลำโพง หก จุด ปรับด้านหลัง นั่งได้อีก เนี่ย โอ้โห ล้นๆเลย พี่ๆครับ สบายๆ นี่คือแคป สำหรับแคปนะ นี่คือแคป แล้วก็ มาดูในส่วนของเรื่องกระบะหลังของตัวสปอร์ตกันบ้าง สี่ประตู เฮ้ย ขนได้เยอะไหม ขนได้แค่ไหนนะ ใน ในส่วนของสี่ประตูนะฮะ ดูกระบะนะ กว้าง เยอะ เหลือ สบาย ขนได้นะครับ ความยาว จากต้องจากข้างในนะ ถึงตรงนี้นะ เมตรห้าสิบ นี่ อ่า อ่า นี่ถึงประมาณตรงนี้ ประมาณเมตรห้าสิบ นะครับ เมตรห้าสิบ ลึกห้าสิบสี่ กว้างเมตรห้าสิบ เฮ้ย เหลือๆเลยนะ ความยาวก็ น้องๆผู้หญิงคนนึงอะนะฮะ เนี่ย พี่ๆอยากขนอะไรล่ะ แล้วก็ด้านหลังนะฮะ ก็มีเส้นเซนติเมตร ล็อก ไม่ว่าจะเป็นขายึดอุปกรณ์ที่ตัดไม้ หรือจะใส่ในเรื่องของตัว คีบไฟอุปกรณ์ต่างๆนะ เวลาเราไปตั้งร้านขายของก็ได้ เนี่ย เราก็ปิดลงไปแล้วก็หนีบไฟส่องออกมานะ เปิดท้ายขายผลไม้จบนะ ด้านหลังแอบใส่เป็นเรื่องของตัวไฟท้าย Full แอล อี ดี เออ เข้าท่านะ นี่คันสปอร์ตนะ สปอร์ตราคาเริ่มต้นที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน อันนั้นตัวเกียร์ธรรมดาครับ แล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วย โอ้โห คุ้มจัด สี่ประตูนะ ใส่ครอบฝาท้าย กันชนท้ายเดิมโรงงาน อ่ะ แล้วถ้าเป็นแคปล่ะ แคปตัว XLS เพิ่งเปิดตัวเลยนะ เพิ่งเปิดตัวเมื่อตอนต้นปี มาดูความคุ้มค่ากันดีกว่า หมูว่า ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้พี่ๆเลยว่า เฮ้ย XLS แต่ โอ้โห ฝาท้าย ฝาท้ายจะหนักนิดนึง แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ บรรทุกของขนของได้หมดเลย อาชีพอะไรพี่อยากไปทำอะไรอ่ะ นะครับ ตัวฝาท้ายตัวความจุด้านหลังเนี่ยให้มาแบบท่วมๆเลย ขึ้นไปนอนเนี่ยได้เลยนะครับ ไซส์ไซส์หมูขึ้นไปนอนเนี่ยสบายเลยนะ แล้วก็ความกว้างเนี่ยขนไม้ขนของไม้พาเลทอ่ะ พี่ๆไม้พาเลททั้งขาเนี่ยวางเข้าไปได้เลยสองพาเลทนี่คือกระบะนะ นี่คือกระบะที่ต้องบอกว่าเฮ้ยมัน คุ้มค่าแล้วก็น่าเอาไปขนของอะนะฮะมาฝาท้ายออกจะหนักนิดนึงแต่ในส่วนของ XLS พี่ๆจะใส่ slow down หมูอ้วนจัดให้ได้นะ ข้อดี cab ต้องมีกล้องมองหลังฮะ cab กระบะต่างๆต้องมีกล้องมองหลังที่ขึ้นหน้าจอแล้วคันนี้หมูอ้วนใส่ตัวคำว่า Ranger เข้าไปให้ด้วยกันชนท้ายมาครบครอบไฟท้ายครบโอ้โหจบจัดนะถ้าใครชอบเนี่ยสเต็ปแบบนี้นะหมูอ้วนบอกเลยในส่วนของชุดหน้านะครับชุดหน้าแล้วล้อเนี่ยหมูอ้วนจัดให้นะจัดให้เลยนะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจแบบนี้ไม่ว่าจะมีจะเป็นแบบหน้า Raptor หรือจะเป็น Y พี่ๆโทรหาหมูอ้วนได้เลยครับชุดนี้แต่งได้แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยขอบยี่สิบมีให้เลือกกว่าสิบแบบเลยนะฮะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรหาหมูอ้วนได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สามครับ สอง สอง สี่ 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 ห้า เก้าฮะหมูอ้วนมีบริการไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยครับแล้วก็ส่งมอบรถสวยๆแบบนี้ถึงมือพี่ๆด้วยตัวหมูกันและเจอกันวันส่งมอบครับสวัสดีครับบ๊ายบายปูนๆ